ดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราอยู่ที่
จะเป็นท่านประธาน ฝ่ายฆราวาส ครับท่านก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
วัดท้ายน้ำ จังหวัดพิจิตรนะครับนะจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
รวมไปจนถึงท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้ว นะครับดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงคณะศรัทธาญาติบุญญาติกุศลนะครับ
รุ่น ลาภผลคูณทวีนะครับตอนนี้พิธีใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
เชิญที่ภายในเต็นท์พระรามพิธีได้เลยนะครับ
นะ เรามา
เชิญเลยนะฮะ
ชมบรรยากาศหน่อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อเงิน
เราจะมีเก้าอี้ นะครับรองรับให้กับท่าน
พุทธโชติองค์ใหญ่นะครับ
ผู้มีเกียรติญาติบุญญาติกุศลของเราทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์
งดงามทีเดียว
มีความประสงค์
เนี่ยครับ
จะเดินทางเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
นะกราบไหว้ขอพรกันได้เลยนะครับ
นะครับแล้วก็ขอแจ้งข่าวดีให้ทราบ สำหรับท่านที่เข้าร่วม
นี้
พิธี
พระเกจิอาจารย์
พุทธาภิเษกในวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีพุทธาภิเษกแล้ว
นะมา ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
ทางคณะผู้จัดสร้างนะครับมี
นะได้เข้า
วัตถุมงคลแจก
ที่มณฑลพิธีแล้วนะครับ
นะครับ แจกท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมกันในวันนี้นะ ดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พวกเรานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติบุญญาติกุศล
ครับ วันนี้เซียนพระเก่านะคุณเบิร์ดหนองซากนะครับ
นะครับเสร็จสิ้นแล้วก็อย่ารีบด่วนกลับ
นะคุณ
ให้อยู่รอรับวัตถุมงคลกันซะก่อน
คุณไก่ นะครับนะที่เป็นพิธีกรพูดอยู่ในขณะนี้ก็เป็น
นะครับ ซึ่งเจ้าภาพมีจิตอันดีนะครับที่มีความประสงค์อยากจะแจก
นะคนวงการพระ นะครับก็มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะ
ผู้ที่เข้าร่วมงานกันจริงๆนะ
นะวัตถุมงคลเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเหรียญหล่อ
ครับในช่วง ลำดับต่อไปนะครับ
นะเหรียญหล่อท้าวเวสแล้วก็หลวงพ่อเงินฮะ
เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าสู่ใน นะครับโหมดของ พิธีการอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับใกล้แล้วนะฮะ
ไม่ทราบว่า
จะเริ่มแล้วนะครับ
ท่านประธานในพิธีของเราเดินทางมาถึงแล้วหรือยัง นะครับ ท่านเรวัตสุขสิรินะครับท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริต
นะหลวงพ่อเงินนะครับ
เท่าที่ได้ทราบมาว่า
นะนี่จะมีช้าง
ท่านอาจจะติดภารกิจ
นะช้าง นะ
เดินทางมาไม่ได้ครับขอมอบหมายให้
ช้างเขาเรียกว่าช้างคู่บารมีอันนี้นะช้างหลวงพ่อเงินชื่อนบนะฮะ
คุณเกษมทองดีนะครับท่านเลขานุการ
นะ นี่ช้างนบ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประทับช้างนะครับท่านมาแล้วหรือยังครับ
นะ
มาแล้วนะครับถ้ามาแล้วเดี๋ยวก็ จะเข้าสู่ในช่วงของ นะครับพิธีการอย่างเป็นทางการ เพื่อเวลาของเราจะได้ไม่ล่วงเลย แล้วก็ เดินเรื่องไปจนไกล
ครับนะเรียบร้อยชิวๆนะฮะ
นะครับ
นะพระ นั่งปกปลุกเสกนะฮะมาครบแล้วนะ นะ นี่ช้างแนบฮะนะช้างแนบเป็นช้างคู่บารมีของหลวงพ่อเงินนะ
คิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ นะ ครับเจ้าหน้าที่ของเราไม่ทราบว่าใครจะเตรียมเกี่ยวกับเรื่องเทียนชนวนหรือยังครับ เรียบร้อยนะครับ ครับครับ เป็นที่เป็นตัวดีเรียบร้อยดี ผมก็ใคร่ขอกราบเรียนเชิญ คุณเกษมทองดีครับ
ขึ้นนะครับ นะเทียนชัย นะเทียนชัย จุดแล้วนะครับนะเทียน วิปัสสีซ้ายขวานะครับ ลมแรงหน่อยนะครับนะลมแรงหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวนิมนต์พ่อจุดเทียนด้านหลังด้วยพ่อคู่หลังด้วยเดี๋ยวพ่อ
มีมีคู่หลังด้วยครับพระเดชพระคุณครับหลวงพ่อ
เทียนเทียนร้อยแปดธูปร้อยแปดทีเดียวเลยพ่อ
เป็นเทียน มหามงคล ซึ่งอยู่ทางท้ายพิธี เทียนทั้งหมดนี้พร้อมทั้งเทียนชัย สร้างขึ้น ด้วย ขี้ผึ้งแท้ เทียนชัยนี้ใช้ขี้ผึ้งหนัก แปดสิบบาท
จุดเทียนร้อยแปดพร้อมธูปร้อยแปดด้วยครับ
ความสูงของเทียนเท่ากับความสูง ของเจ้าภาพงาน จำนวนไส้เทียนก็
ครับตอนนี้อยู่ที่วัด
ร้อยแปดเส้น
ท้ายน้ำนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าวาดนะ
นั่นคือเทียนชัยในพิธี
วัดท้ายน้ำท่านจุดเทียน
ในขณะนี้ หลวงพ่อพระครูพินิจศิรคุณกำลังจุด เทียน น้ำมนต์
เสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับณจุดตรงนี้ฮะ ตอนนี้นะก็พิธีเสก อยู่นะเบื้อง นะเบื้องหน้า ของ นะรูปเหมือน หลวงพ่อเงินฮะ วัดท้ายน้ำองค์ใหญ่ฮะ คุณเสงี่ยมสวัสดีครับ ตอนนี้คัมภีร์นิวนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสมาถ่ายทอด สถานธรรม นะเก่าแก่ของหลวงพ่อเงินนะฮะตรงนี้ฮะ วัดท้ายน้ำนะครับ นะใครเข้ามาดูก็ถือความเป็นสิริมงคลนะครับ นะท่านก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ วัดท้ายน้ำนะครับวัดเก่า ของหลวงพ่อเงิน นะครับนะฮะนี่ฮะ ที่นี่เนี่ยนะอาณาบริเวณค่อนข้างจะนะค่อนข้างจะกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับใครใครเข้ามาเที่ยวท่านจะเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับนะมีนะมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินมีอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรมีพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านมีเรือแม่สาวน้อยของหลวงพ่อเงินนะครับ นะฮะ ก็จะมี นะจะมีคนเดินทางกันมาเที่ยวชมตลอดนะครับนะเนี่ยฮะ นะก็เป็นสถานที่ ของวัดท้ายน้ำแห่งนี้นะครับนะจะมีเรือนไม้เก่าๆนะครับนะเรือนไทยหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะแล้วก็กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จเตียมีเรือแข่งหลวงพ่อเงินพุทธโชติสาวน้อยคืนชีพนะครับแล้วก็ชมภูมิทัศน์สวนป่านานาพันธุ์ฮะ นะท่านดูฮะ นะความเป็นธรรมชาติยังมีอยู่นะครับ ช่างปอรับเหมา เห็นแล้วคิดถึงบ้านท้ายน้ำเลยครับโอ้โห ผมฟังคุณแล้วนี่ผมขนลุกอ่ะ คุณแค่คิดถึงแต่ผมขนลุกอะเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ได้มา ในจุดที่หลวงพ่อเงินท่านพาผมมาฮะบารมีท่านนะพาผมมาที่วัดเก่าของท่านนะเพราะว่าคัมภีร์นิวเพิ่งครั้งแรกนะที่ได้มีโอกาสมาที่วัดแห่งนี้นะครับ นะทั้งที่เราเสนอนะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารบ่อยมากแต่ก็ยังไม่เคยมานะครับนะวันนี้ได้มีโอกาสมานะครับในพื้นที่เก่าของหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ได้เห็นเมื่อวาน นะเมื่อวานพอมาถึงนี่นะครับนะมาถึงผมก็นำมากราบขอพร หลวงพ่อเงินแล้วปรากฏว่ามีก้อนเมฆนะจับตัวเป็นเหมือนวงหน้าของหลวงพ่อเงินนะครับขึ้นอยู่บนเมฆครับแม่นะฮะ ตอนนี้นะพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเงินนะฮะ นะก็พระเกจิอาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตสิบเก้ารูปสาธุสาธุครับผม นะ เราจะให้เห็นบรรยากาศนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครมานะถ่ายทอดสดแล้วก็บรรยายเรื่องราวให้ท่านได้ติดตามถ้าท่านชื่นชอบนะก็กดติดตามคัมภีร์นิวไว้นะครับ เราจะได้ นะนำท่านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เขามีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะครับด้านบนเราจะเห็นว่ามีรูปนะหลวงพ่อเงินอยู่นะครับและมีอักขระยันต์ที่เขียนว่าณชาลีตินะครับมีหลวงพ่อเงินพุทธ นะพุทธโชตินะครับนะท้ายบ้านเนี่ยเลขสวยมากนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่แปดฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่แปดจำนะครับ ใครที่ชอบเรื่องตัวเลขจำนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่แปดตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับนี่โอ้โหนะครับบรรยากาศดีมาก นะหลังจากบวงสรวงเสร็จฝนตกฮะแล้วตกหนักซะด้วยฮะ พอในช่วงพิธีพุทธาเทวาภิเษกไม่มีฝนครับ นะนี่คือ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอื้ออำนวยนะครับ นะขอบคุณนะนะถ้าใครอยากจะทักทายทักทายเข้ามาได้นะครับภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง นะครับช่วยแจ้งหน่อยนะครับ ภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงช่วยแจ้งนิดก็ได้นะครับเราจะได้ทำการปรับปรุงนะครับ
ติตมโนกัมมสัมปันโนอิเม
ท่านอย่าดูเฉยๆนะครับนะช่วยกันทำมาหากินด้วยฮะ
โสภควาสันทาสนปริปุณโนธัมมเท นายปริปุณโนวิริย
ครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ที่วัดท้ายน้ำพิจิตรนะครับนะเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินฮะ ใครอยากมีเงิน นะใครอยากมีเงินนะ ต้องบอกว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสิฮะใครอยากรวยฉันน่ะสิฉันน่ะสิครับ
นาทิตวานาติลวานาติอาปมาตัง
ครับนะหลวงพ่อเงินฮะนะรุ่นนี้ฮะนะภาพเขาอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับนะผมให้ดูเป็นเป็นแนวเท่านั้นเองนะครับนะอันนี้ภาพเขาไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะเขาขยายภาพขึ้นไปทำให้นะมันแตกนะฮะจะมองไม่ค่อยชัดอันนี้หลวงพ่อเงินนะแล้วก็ท้าวเวสนะครับ
สุปัสสานา
นะ นะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินท้าวเวสสุวรรณรุ่นลาภผลพูนทวีบารมีหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ นะพระครูพินิจศีลคุณหลวงพ่อสนมนะครับ นะท่านเป็นเจ้าวาดของที่นี่นะครับ
ภวตุสัพพทาทุ ราชปันดานิอาวุธานิอเนกตาเตตวันตานิเตทังติเต อายันติพุทธโอทะเรชาตัง โอมสหัสเนโต เทวินโททิปจักขุงวิโสทยิ โอมพระเนตรวิเศษราชาจักขุยันตาจิวหายันติพุทธโอทะกเรชาตัง โอมสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทยิทเวเนเต